สวัสดีค่ะ ผอมเร่งด่วนได้ถ้ารู้ 3 อย่างนี้ค่ะ อย่างแรกเลยคือสิ่งที่เราควรจะลดลงให้ได้คือลดน้ำตาลค่ะ ลดแค่ความหวานลงทุกมื้ออาหารของเรา ลดความหวานลงไม่ว่าคุณจะทานอะไรก็ตาม เช่นกาแฟชานมหรืออะไรก็ตาม แค่ลดความหวานลงค่ะ ถ้าเรายังตัดได้ไม่หมด ลดความหวานลง เรื่องแรกเลยเรื่องที่สำคัญเลยคือลดความหวาน เรื่องที่2นะคะ คือมื้อเย็นของเราไม่ทานข้าวแป้งน้ำตาล เพราะเป็นบ่อเกิดของกลูโคส เป็นบ่อเกิดของความหวาน เป็นบ่อเกิดของการที่ร่างกายไม่เอาไขมันมาใช้ อย่างที่2ก็คงยังเกี่ยวกับความหวานอยู่ อย่างที่3ง่ายๆเลยค่ะ ทานน้ำเปล่าให้เยอะมากขึ้นกว่าเดิม น้ำเปล่าช่วยเรื่องผิวพรรณเราเป็นอย่างมาก ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ระบบย่อยอาหารทั้งหมดเลยนะคะ ระบบเลือดน้ำเปล่าก็ช่วย แค่3สิ่งนี้ค่ะ ผอมอย่างเร่งด่วนแน่นอน ลองทำดูค่ะ วิธีง่ายง่ายมากๆเลยนะคะ มื้อเย็นเนี่ยหิวอย่างที่นำเคยบอกในเรื่องอื่นๆในดีเทล ทานโปรตีน โปรตีนที่นำแนะนำเลยนะคะ คือไข่ คือถั่ว เห็นไหมคะ 3เรื่อง 3อย่าง ง่ายมากๆเลย ทำแค่นี้ค่ะ ความอ้วนของเราจะหายไปอย่างเร่งด่วนแน่นอน ดีไม่ดีเนี่ย ภายใน1หรือ2อาทิตย์ ก็จะลดลงแบบเห็นได้เด่นชัดเลย นำให้ลองทำดูนะคะ ลองดูค่ะ ง่ายๆ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมาก ยังไม่ต้องถึงขั้นออกกำลังกายด้วยซ้ำ